ผลิตภัณฑ์กับบริษัท Organelle Life นะครับเป็นระยะเวลา 3 ปี ตั้งแต่ปีที่บริษัทเปิดใหม่ๆได้รับทราบข่าวนะครับท่านก็ได้ใช้ Eraser One Pathway ในการบำรุงรักษาหน้ายางนะครับบุคคลคนนี้นะครับมียางอยู่ 1,200 ต้น กรีดได้ครบ 100% 1,200 ต้น ยิ่งกรีดหน้ายางยิ่งสวย ยิ่งกรีดน้ำหนักยางยิ่งเยอะ ทั้งที่ได้ยางเท่าเดิม ครั้งล่าสุด กรีด 1,200 ต้นได้น้ำหนักยางเท่ากับสวนคนที่อยู่ข้างๆ 2,700 ต้นน้ำหนักเท่ากันหน้ายางสวยขนาดนั้น พิสูจน์ได้ด้วยภาพ ตัวจริงเสียงจริงเดินทางมาจากอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่ 71 ของเมืองไทยเขาอยู่กับเราที่นี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจิรวัฒน์บุญรีบูลกับประสบการณ์จริงที่หนองคายครับ
กราบเรียนท่านประธาน บริษัท Organelle Life นะครับคณะกรรมการบริษัททุกท่าน แล้วก็สวัสดีสมาชิก ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ผมในรอบ 40 ปีครั้งแรกนะครับ ที่ได้เดินทางมาภาคใต้ รู้สึกตื่นเต้นมากวันนี้นะครับแล้วก็ดีใจที่ได้เห็น เยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับ ได้เข้ามานั่งตรงนี้นะครับกลับไปสงสัยจะต้องไป หา สมาชิกรุ่นนี้เข้ามาละนะครับวันนี้ดีใจมากและขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ผมชื่อจิรวัฒน์นะครับ จิรวัฒน์ปุริบูรณ์นะครับอยู่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ได้รู้จักผลิตภัณฑ์เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับก็เป็นผู้ใช้ที่ ใช้อย่างต่อเนื่องและใช้โดย อาศัยองค์ความรู้นะครับแล้วก็ได้เรียน นะครับเรียนรู้ถึงการทำเกษตรปราณีตนะครับ จากคำแนะนำนะครับของสมาชิกนะครับ โดยใช้ คู่ขวัญ Eraser One Pathway นะครับจากสภาพต้นยางที่เห็นนะครับ มีปัญหายางตายนึ่งที่สวนนะครับ เยอะมากเพราะว่าเป็นสวนยางมือใหม่นะครับ มีน้อง ที่อยู่สวนเขาเป็นคนตัดยางให้นะครับ ก็มีปัญหาเยอะตอนนั้นนะครับก็เลยได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ใช้ อย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ใช้คู่ขวัญ Eraser One Pathway นะครับจนได้หน้ายางที่สวยอย่างที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผลผลิต จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจน รอบๆข้างนะครับที่ทำสวนยางข้างๆกันนะครับเดี๋ยวนี้ได้ มาใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกับที่สวนของผมนะฮะทุกคนก็ตอบเสียงเดียวกันว่า เยี่ยมที่สุดนะครับ และ เมื่อ ผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับได้อย่างต่อเนื่องก็เลยได้คิดว่าน่าจะ มีโอกาสนะครับได้ขยายผลิตภัณฑ์นะครับก็เลย ถือโอกาสนี้นะครับ ได้ ขอทางบริษัทนะครับได้เปิดศูนย์ขยายงานที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเพื่อดูแลสมาชิก นะฮะเพราะว่าสวนยางที่โน่นเยอะมากนะครับตอนนี้นะเฉพาะที่บึงกาฬก็ เยอะที่สุดในภาคอีสานนะครับก็ได้บริการสมาชิกก็เลย เปิดเป็นศูนย์ขยายธุรกิจ อยู่ที่นั่นนะครับ บุคคลคนหนึ่งที่ผมจะ ไม่เอ่ยกล่าวในที่นี้ก็ไม่ได้นะครับก็คือ คนที่ให้โอกาส เปิดโอกาส ทางธุรกิจให้กับผมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ อัพไลน์ของผมนะครับคุณอัครวัฒน์ ชาญศิลป์เจริญครับ การเดินทางมาพบนะครับได้ทำให้ผมได้ รู้และก็เปลี่ยนแนวความคิดตัวเองใหม่นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอก นะครับกับพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็คือมีคำหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแนวความคิดนะครับและชีวิตคุณจะเปลี่ยน ขอบคุณมากครับ
ครับจิรวัฒน์ ปุณพิบูล อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ นะครับเป็นคนที่ใช้แอบใช้แอบขายทุกเดือน ที่แอบเพราะไม่บอกใคร ด้วยเหตุผลไปบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อ นะครับแต่ณปัจจุบันนี้สินค้าที่ลำเลียงผ่านมากกว่าเดือนละ 500,000 บาท ผ่านในระบบการขายของศูนย์ขยายธุรกิจ ท่านแทบไม่ต้องไปอธิบายว่ามันคืออะไร อยากรู้ดูที่สวน อยากได้ทำเหมือนที่สวนทำ มั่นใจเกินร้อยณปัจจุบันนี้เป็นหนึ่งในทีมงานวิทยากรที่ถ่ายทอดความตั้งใจให้กับเพื่อนสมาชิกได้ปรบมือคุณเจวัฒน์ ปุณบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับ นะครับนี่คือความสำเร็จที่ ยอดเยี่ยมนะครับท่านที่สองนะครับร่วมเดินทางมากับเรานะครับเป็นลูกเขย นะครับเป็นเด็กน้อยๆคนหนึ่งนะครับทำธุรกิจเป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วก็ทำงานประจำคือทำสวนอยู่ในสวนยางพารานะครับแล้วก็พ่อตามอบภารกิจให้เป็นภารกิจที่ใหญ่ยิ่งนักนั่นก็คือการฟื้นสภาพยางพาราที่ตายหนึ่งกรีดสี่ต้นข้ามสองกรีดสามข้ามหนึ่ง และไอ้ตัวที่กรีดได้ใช่ว่ามันจะไหล3ต้นหาย2ต้นในครึ่งจอภาวะเปลี่ยนแปลงของความแห้งแล้งภาคอีสานรู้ๆกันอยู่จากอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ครั้งล่าสุดนะครับไปขายที่ยางในหัวที่รับซื้อต้องเอามีดมาผ่าก้อนยาง ยางที่อยู่ในกระสอบปุ๋ยเสร็จแล้วก็ใส่เป็นก้อนถ้วยนะครับใส่ปุ๋ยเท่ากันแต่ทำไมน้ำหนักมันเช่นนั้นเอ่ย3ครั้งที่ผ่าเขา ตอบโจทย์ชาวบ้านละแวกนั้นได้ปัจจุบันนี้เขาคือพี่เลี้ยงของชาวสวนยางพาราที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีปรบมือต้อนรับคุณสุวรรณจุลวรรณครับ
ร่ำลาไป ไกล อยู่ก็ไม่ได้นอนกา
เรียน ท่านประธานผู้บริหารบริษัทออร์แกไนไลท์ ท่านประพลศรีคล้าย สมาชิกออร์แกไนไลท์ทุกท่านและก็สมาชิกที่เตรียมตัว มารับฟังในวันนี้ ขอกราบสวัสดีครับ ผมสุวรรณจุลวรรณนะครับเป็นลูกเกษตรกร นะครับมาจากภาคอีสานโดยแท้ลูกข้าวเหนียวครับอันนี้ผมปลื้มใจมากเลยครับผมมีความฝันนะครับในชีวิตนะครับ ที่อยากจะมาเหยียบพื้นดินในภาคใต้นะครับวันนี้ฝันของผมเป็นจริงแล้วครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าผมขาดแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมในโครงการเปลี่ยนรอยน้ำตาให้มาเป็นรอยยิ้ม นะครับของบริษัทออร์แกไนไลท์ มันเป็นพระคุณมากๆนะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธาน นะครับท่านประพลศรีคล้ายนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมที่ผมเป็นปลื้มมากเลยนะครับ พอใจมากๆเลยที่ผมสามารถเอาชนะใจ ของพ่อตาแม่ยายผมได้นะครับ นี่ก็คือส่วนของพ่อตาแม่ยายผมนะครับ มีต้นยางอยู่ที่ประมาณ 1,800 ต้นนะครับ ก่อนหน้านี้ นำไปขายชั่งกิโลได้แค่ 700-800 กิโล นะครับณปัจจุบันนะครับได้ถึงที่ยืนพื้นนะครับก็อยู่ที่1 ตันครึ่งนะครับ แต่ก่อนนี้ยังไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทออร์แกไนไลท์นะครับเดือนหนึ่งนะครับได้ เงินเข้ากระเป๋าแค่ไม่ถึงแสน นะครับทุกวันนี้1 เดือนนะครับท่านได้กำเงินแสน นะครับ1 เดือนได้กำเงินแสนแล้วก็ยืนพื้นตอนนี้ก็คือเดือนละ300,000ครับ เดือนละ300,000ครับมันอาจจะน้อยสำหรับพ่อแม่พี่น้องทางนี้นะครับแต่สำหรับผมนะครับคิดว่ามันมากนะครับ แล้วก็ทางบ้านผมเนี่ยจะมีการประมูลยางนะครับก็คือเก็บวันนี้เพื่อเข้าคิวนะครับก็เรียกว่าลงทะเบียนนะครับพรุ่งนี้ก็ชั่งกิโลขายนะครับ ผมสามารถการันตีได้เลยนะครับน้ำหนักไม่มีหายนะครับยังอยู่เท่าเดิมการันตีน้ำหนักได้เลยประมูลราคาแล้วก็คิดเป็นเงินได้เลยที่บ้านนะครับ ก็ไปประมูลแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะถามหาผม นะครับว่าเถ้าแก่มาไหม นะครับถ้าขาดผมไปเขาจะเสียใจเลย นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของต้นยางนะครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปนะครับต้นยางเปลือกนิ่มกรีดง่ายนะครับน้ำยางไหลคล่องไหลดีมีน้ำหนัก นะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับก็ที่ ท่านพิธีกรบอกว่า ในหัวเขาผ่าขี้ยางพิสูจน์หลักฐานนะครับ ว่าข้างในมันมีสิ่งปลอมแปลงหรือเปล่า นะครับไม่มีครับข้างในไม่มีนอกที่จาก แปลงยางล้วนๆนะครับแปลงยางล้วนๆนั่นแหละคือน้ำหนักนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่มารับฟังการบรรยายในวันนี้นะครับที่ใช้แล้วนะครับและก็ยังไม่ได้ใช้นะครับทางบริษัท ขอยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ ผลิตภัณฑ์ดีๆหลายอย่างตัวนี้นะครับ ผม ขอการันตีได้ว่ามันแน่นอนที่สุดครับวันนี้ผมหูตาสว่างแล้วนะครับผมน่าจะเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตั้งนานแล้วนะครับผมคงจะสบายยิ่งกว่านี้ นะครับตัวนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับขอบคุณมากครับ
ลูกอีสานแต่นะครับ
กำลังเกิดปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับใบหลวงหญ้าหน้าแห้งหน้าใต้รากหนาวรากแก้วคาดหรือว่า หญ้าลองโขนนะครับอันนี้เป็นความเสียหายที่มันกำลังคืบคลานเข้ามาให้กับพี่น้องชาวสวนยางโดยตรงนะครับแล้วก็นวัตกรรมใหม่นะครับที่ ให้อาหาร ทางท่อให้กับปาล์มน้ำหนักนะครับอันนี้เป็นนวัตกรรมที่ทาง organellelife กำลังถ่ายทอดให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งถ้าติดตามต่อนะครับตรงนี้เราจะมีอีกเยอะนะครับองค์ความรู้ที่ทางบริษัทจัดมาให้นะครับการให้อาหารทางลำต้นนั่นคือการประหยัดแล้วก็เป็นการให้แบบตรงประเด็นนะครับแล้วก็ทำให้ผลผลิต ดีขึ้นนะครับก็คิดว่าคงได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับในอนาคตนะครับก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาของพ่อแม่พี่น้องนะครับไปถึงก็เชิญที่เอเป็นรอยนะครับหลายๆท่านก็คงรู้จักดีนะครับผมโชคดีรัชรายินดีรับใช้ครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่
เดือนนะครับผมเดินทางอยู่อีสานเกือบปีแล้วนะครับวันนี้ได้มาที่สุราษฎร์เพิ่งได้เข้าไปบ้าน นะครับคุณแม่ท่านชื่อปิยาปัญญานะครับท่าน ให้เดินทางมาให้กำลังใจผมว่า ลูก เอาสินค้าตัวนี้ไปทำให้สำเร็จ นะครับผมนะครับได้สินค้าตัวนี้ไปบอกเจ้าอีสาน นะครับแล้วก็เขาได้เงินเพิ่มขึ้น ผมไปดูที่ว่าผมไม่ได้เอาสินค้าไปขาย ผมไปด้วยใจของผมว่ายางพาราของเมืองไทยนะครับเขามีปัญหา แล้วก็ผมไปด้วยใจเอามีสัญญาณไปเล่มนึง นะครับแล้วก็ทำให้เจ้าอีสานนะครับมีแต่รอยยิ้ม แล้วก็ยกให้ผมเป็นหัวหน้าด้วยการที่ผมไปซ่อนกรีดยางซ่อนหลักมี นะครับจากที่ว่าเด็กจบม.6 ด้วยกศน.ไม่ได้เรียนจบสูง นะครับผมก็ยินดีเดี๋ยวเลยเจอวันนี้นักศึกษากศน.ผมนั่งนึกภาพเมื่อวันละวันก่อน นะครับ น้องๆรุ่นใหม่ต่างไล่นะครับที่ได้เข้ามาดูสินค้าตัวนี้นะครับถ้าว่าท่านมีความรักชาตินะครับ มีการสนับสนุนคนไทย นะครับโดยที่สินค้านะครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้กับพ่อแม่ได้นะครับนอกจากได้ความรู้สึกที่ว่า ผิดปกติ ว่าเราได้เอาได้ข้าวไปในครอบครัวผมเชื่อได้ว่าทุกท่านที่นั่งตรงนี้นะครับทำอาชีพกรีดยางนะครับสมัยผมโลสร้างบ้าน นะครับไปซื้อข้าวสารยังไม่พอ นะครับแต่รุ่นน้องนะครับ เคซี่ประตูกันแล้วเป็น นะครับโลรอยว่านะครับตั้งตรงเช็คให้ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับยางพารา ใช่ไหมครับวันนี้นะครับเรามองออกนะครับว่าถ้าใครไปค่ายยางไม่มีน้ำหนักนะครับตันไม่ได้ทางเปิดแน่นอน ยางมีอยู่ตาเดิมตันไปเจอตีเปิดไม่ได้แล้วครับ ใช่ไหมครับมันแพง แต่ผมนะครับเอาความรู้นี้ไปขยายว่าผมพูดไม่เก่งแต่ว่าใจผมทำงาน แล้วถ้าผมเจอของดี ผมอยากให้ทุกท่านนะครับที่นั่งฟังตรงนี้นะครับรีบไป ใช้ด่วนที่สุดนะครับถ้าใครไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวจะมีคนอีสานนะครับจ่ายทั่วประเทศ นะครับเพราะวันนี้นะครับตีซ่านะครับไม่รู้กี่ล้านรายนะครับก็จ่ายของเราแต่บ้านเรานะครับ พอฟังแล้วเฉยๆกลับออกไปเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น พออยู่อีกวันหนึ่งยางไต่นึงแต่วิ่งห้าหม้อ นะครับเมื่อเกินค่ายแล้วแต่วิ่งห้าหม้อนะครับเป็นมะเร็งเป็นเอดส์เลยนะครับไม่มียารักษา นะครับวันนี้เราต้องไปทำให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับมีเงินเพิ่มขึ้นครับผมสวัสดีครับ